ที่ NPC มันต้องเดินไปเดินมา แล้วท่านเบื่อไหม ที่ต้องเห็น NPC เดินไปเดินมาที่ขวางหน้าเราตลอด แล้วคุณท่านคุณเบื่อเบื่อไหม ที่ต้องมีบ้านบ้าน NPC เกะกะ วันนี้ผมมีมีอะไรมานำเสนอ เครื่องแกล้ง NPC นั่นเองอ่าตอนนี้ผมก็จะทำการแกล้ง NPC นะครับ ดูนะครับ นี่ NPC แล้วดูตอนกลางคืนนะครับ นะครับ เครื่องแกล้ง NPC ของผม ก็จะรอก่อนนะครับ นี่ครับ ขอบินนะครับ นะครับเลยนะครับ <laughs> มันไม่ใช่ระเบิดแน่นอนนะครับ มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่ที่ NPC ไม่สามารถคาดคิดนะครับอ้าวไม่ไม่กลัวด้วยนะครับอ้าวนั่นนะครับ ไปไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับอ้าวนั่นเนี่ยครับ โอ้โห แต่ไม่ตกนะครับ แต่มันไม่ตกนะครับ โอ้โหนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเหยียบช้าไปสักแป๊บนึงนะครับ มันอาจจะตกลงไปตู้มได้เลยนะครับ ขอโทษในความแรงนะครับ เออไอเครื่องนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำนะครับ แต่วันนี้ได้เวลาที่น้อยอะครับ ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ